จะเป็นยังไงครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในการตามล่าตัวนะครับระดับ Secret ที่เขาบอกว่ามีแค่1ล้านตัวเท่านั้นนะก็คือเป็น limited เลยทุกคนที่แอดมินได้ spoil ไว้ก็คือเวลาตี 5นะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาเนาะก็วันนี้พี่จะเอาให้ได้นะอ่ะต้องเป็น1ในล้านคนนั้นนะครับที่จะได้ครอบครองเจ้าตัวนี้เนาะก็คือทาโก้จักรยานนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะตามได้หรือเปล่าโอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับแมป Steal a Brainrot นะครับก็สำหรับ part นี้ทุกคนเป็น part ที่3นะครับซึ่งเกมเนี่ยจะมีการอัปเดตช่วงเวลาตี 5นะพี่เห็นการ spoil ออกมานะครับว่าตี 5เนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็นระดับ Secret นะครับแต่ว่าเป็นรุ่น limited นะเห็นว่ามีแค่1ล้านตัวเท่านั้นนะครับก็คือคนเล่นเนี่ยแค่1ล้านคนเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ครอบครองเจ้าตัวนี้นะก็ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเดิมทุกคนฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4ทุ่มแล้วทุกคนเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็ตี 5เนาะรอกันยาวๆเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4:30ครับกำลังจะเข้าตี 5นะพี่ก็ทำการมารอในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็พี่แยกกัน3เซิร์ฟนะกับพี่ชายนะครับโอ้โหตัวแรกออกมาเนี่ยเป็นตาลาเล่กระดูกนะฉลามกระดูกนะครับจากอีเวนต์รอบที่แล้วเนาะพี่ก็ได้รออยู่สักพักครับจนอีเวนต์แซมมี่มานะครับที่ให้เราเอาตัวที่ติดสถานะทาโก้นะแบบนี้นะทุกคนเอาไปใส่นะครับทั้งหมด10ตัวนะเพื่อที่จะเรียกตัวที่เราต้อง craft มานะครับพี่ก็พยายามเร่ง speed เลยทุกคนครับเพราะว่าเวลามีจำกัดเนาะแล้วก็ที่พี่บอกไปว่าตัวเนี่ยมีแค่1ล้านตัวนะครับเราก็ต้องเร่งกันหน่อยนะตัวสุดท้ายครับทุกคนมาได้ตัวอะไรครับย้ำก่อนนะตัวที่จะใช้ craft เนี่ยมันได้จากเจ้าตัวแซมมี่ยิงเลเซอร์ตัวนี้นะครับ2ตัวเนาะแล้วก็เปิดจากเจ้าตัวลัคกี้ทาโก้อีก1ตัวนะทุกคนเราถึงจะมีโอกาสเอาไป craft ได้นะครับตัวแรกที่ออกมาโอ้โหหนูอ่ะระหว่างที่หนูมันออกมานะครับมันไม่มีประโยชน์นะสำหรับหนูตัวนี้เดี๋ยวเราเอาตัวที่ติดทาโก้เนี่ยไปใส่เรื่อยๆครับทุกคนเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะแวะเปิด lucky block สักนิดสักหน่อยละกันเผื่อได้เจ้าตัวจระเข้นะจระเข้ใน lucky block เนี่ยเราต้องใช้นะครับเป็นตัวที่หายากที่สุดนะซึ่งมันจะเป็นตัวระดับ secret นะครับที่เราเอาไว้ craft เนาะอุ้ยกล่องแอดมินว่ะไปตัวที่2ตัวที่9เอ้ายังไม่ครบ10เลยทำไมแซมมี่ยิงวะอะไรวะเนี่ยอย่างนี้ก็ดีดิ bug เหรอหรือว่ายังไงยังไม่ถึง10ตัวเลยครับเมื่อกี้พี่ใส่ไปแค่8ตัวทุกคนแซมมี่ยิงมาแล้วโอ้ยิงยังได้หนูเหมือนเดิม <laughs> หนูขี้ขากเหมือนเดิม 990,000 แล้วทุกคนระหว่างนี้พี่ก็รีบนะทุกคนอ่ะก็รีบเอาตัวไปใส่นะครับตอนแรกเนี่ยพี่นึกว่าเป็นเจ้าตัวหนูใส่หมวกตัวนี้นะพี่ก็พยายามเนี่ยเอาไปใส่นะครับมันใส่ไม่ได้สักทีเว้ยนี่พี่นึกว่าเป็นตัวเดียวกันนะที่ไหนได้มันไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นอีกตัวหนึ่งนะก็ตอนนี้นะครับแซมมี่ก็ยิงเป็นรอบที่3แล้วนะซึ่งรอบที่3เนี่ยยังเหมือนเดิมทุกคนเป็นเจ้าหนูทาโก้เหมือนเดิมนะหนูหรือหมูวะเป็นหมูมั้งหลังจากใส่รอบแรกไม่ได้ทุกคนพี่ยังไม่ลดละความพยายามนะครับพี่ก็พยายามเอาไปใส่รอบที่2นะตอนแรกพี่คิดว่าเป็นตัวนี้จริงๆเว้ยมันไม่ใช่ครับพอมาดูคลิปตัวเองย้อนหลังแล้วมันไม่ใช่นะแล้วก็พยายามเอาตัวที่ติดค่าสถานะพวกทาโก้เนี่ยไปใส่นะตอนนี้ก็บั๊กนะครับผมแล้วก็แซมมี่เนี่ยทำการยิงเป็นรอบที่4แล้วครับมาลุ้นกันว่าไอ้รอบที่4ของเราเนี่ยจะได้เป็นตัวอะไรมานะซึ่ง3รอบที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหมูทาโก้นะโอ้โหรอบที่4ยังเป็นหมูเหมือนเดิมทุกคน นี่ไหนๆก็ได้มาแล้วพี่ก็ทำการเนี่ยเอาไปใส่เลยแล้วกัน เอาไปใส่เจ้าตัวทาโก้นะให้มันครบ10นะครับ แล้วก็ bug ครับทุกคนตอนนี้ใส่อะไรไม่ได้เลยนะเกม bug นะครับนี่ Lucky Taco ครับขอเถอะวันเนี้ยขอเจ้าตัว secret ที่เป็นจระเข้นะครับพิซซ่านะจระเข้พิซซ่านะที่เป็นตัวใหม่นะครับ โอ้แมวอีกแล้วตาลาเล่ว่ะติดทาโก้มาด้วยครับ เฮ้ยของแท้ว่ะอันนี้ตาลาเล่จิ๋วป่ะที่เขาเรียกกันนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะเป็นตัว secret นะครับแล้วก็ผลิตเงินให้เยอะด้วยนะดูดิโอ้โหล้านบวก ของดีครับตัวนี้ต้องเก็บไว้เลยห้ามพลาดครับเอาละมาเปิดเจ้าตัวทาโก้ lucky block กันทุกคนว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัวจระเข้นะตอนนี้พี่รออยู่แค่ตัวเดียวนะครับคือจระเข้ระดับ secret นะซึ่ง3คนเราเนี่ยยังไม่มีใครได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นน้องแล้วก็พี่ชายนะยังไม่มีใครได้เลยตอนนี้ก็เปิดไปเรื่อยๆครับทาโก้เนี่ยเอาจริงๆนะเราเปิดรวมๆกันเนี่ยประมาณเกือบ100อันแล้วครับยังไม่โผล่เลยนะตอนนี้เอ๊ะเหมือนจะเห็นหางตาแวบๆเป็นตัวอะไรวะไปดู โอ้ฉลามชมพูครับตัวนี้เหมือนจะมีให้ craft ด้วยนะในตู้ craft เนาะล่าสุดนะครับใช้ได้นะแล้วก็มีเจ้าตัวคาปิทาโก้ครับตัวนี้ก็ไว้ craft เจ้าตัว secret ตัวใหม่เหมือนกันนะอ่ะพี่เก็บทั้ง2เลยละกันนะครับไม่พลาดครับ2ตัวนี้ ตัวไหนที่เอาไว้ craft เนี่ยให้เก็บนะในระหว่างนี้พี่ก็รออย่างเดียวครับรออีเวนต์ผ่านไปเรื่อยๆนะแล้วก็เปิดเช็คเรื่อยๆนะครับว่าตอนนี้เหลือกี่ตัวแล้วตอนนี้เนี่ยพี่พยายามเก็บเจ้าตัว Lucky Block Taco ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่จะตามหาจระเข้ระดับ secret นะซึ่งหายากที่สุดในการ craft ในอีเวนต์นี้นะครับก็ทำการเปิดไปเรื่อยๆครับทุกคนแล้วก็ตามเก็บไปเรื่อยๆนะ2 ID นะพี่เล่นแยกกันอยู่นะครับตอนนี้ก็ดูทั้ง2จอเลยนะแต่ว่ายังไม่มีใครได้ครับณปัจจุบัน รู้สึกเหมือนในเซิร์ฟตอนนี้มันจะได้น้อยเกินไปนะครับแซมมี่เขาเลยทำการเสกเจ้าตัว Lucky Taco ขึ้นมาให้นะครับโอ้โหมาติดๆกันเลยเนี่ย 3-4 อันเลยนะ ตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้เลยทุกคนสำหรับเจ้าตัว secret จระเข้โอ้โหออกยากมากนะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยเห็นว่าน่าจะประมาณ 0 0.5 ป่ะหรือว่า 5% ไม่รู้ครับโอ้ย แซมมี่มาดีดนิ้วอีกรอบแล้ว โป้งเวลาแซมมี่ดีดนิ้วเนี่ยอีเวนต์จะมารัวๆนะนี่ดูอีเวนต์ข้างล่างทุกคนเป็น10โอเคครับเราไม่สนใจอีเวนต์ไหนๆก็มีคูณให้แล้วเปิดเลยละกันขอเถอะ secret จระเข้เอ้ยเมื่อกี้ผ่านแวบๆอันนี้ โอ้ได้แต่แมวกับหมาอะไรวะ อันสุดท้ายครับ ได้หรือเปล่าลบทิ้งเลยพวกนี้ไม่มีประโยชน์นะเอามาทำไมไม่รู้นะเยอะแยะเกะกะบ้านมากเลย โอเคทิ้งไปตัวเมื่อกี้โอ้อีกแล้วไม่ได้ครับ ต้องรออีกกี่ชาติวะเนี่ย ระหว่างที่เรารอนะครับพี่ก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ไว้นิดนึงนะครับสำหรับร้าน Nemo Shop เนาะสำหรับร้าน Nemo Shop นะครับมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆในเกม Roblox เนาะไม่ว่าจะเป็น Alive Crossover Grow Garden นะครับมีระบบ gift game pass นะครับจำหน่ายสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยในร้าน Nemo Shop หากใครสนใจเพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ใน description แล้วก็เมนต์แรกนะครับโอ้ secret ตัวใหม่ปะเนี่ย secret เก้าอี้ครับเอ้ย secret โต๊ะนี่มาโอ้ยติดทั้ง rainbow แล้วก็ทาโก้ด้วยครับ โอ้ของแท้ว่ะเสียดายนะไม่มาตอนที่แซมมี่ดีดนิ้วนะครับติดแค่2ค่านี้พี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะโอ้ยสุดยอดครับอ่ะแซมมี่ยิงอีกรอบแล้ว ไหนมีเครื่องบินมาไหม ตอนนี้พี่ก็ขาดอยู่นะครับ เครื่องบินโอ้เป็นเจ้าตัว ทาปินะครับทาปิทาโก้เนาะตัวนี้ก็มีเยอะแล้วนะในบ้านพี่เนี่ยมี 2-3 ตัวแล้วครับ เก็บไปเยอะมากเลยนะ ตอนนี้เหมือนความหวังเราจะลิบหลี่แล้ววะทุกคน อีเวนต์ผ่านมาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้ว ยังเปิดไม่ได้เลยครับ นี่ทาโก้ที่พี่เปิดมายังไม่มี secret จระเข้นะ เปิดมาเป็นร้อยแล้วอ่ะไม่ได้เลยครับ โอเค ตัวสุดท้ายได้หรือเปล่า เป็นแมวเหมือนเดิมครับ แต่ทุกคนระหว่างที่พี่กำลังเปิดได้แมวเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่าพี่ชายพี่ทักมานะครับ ว่าเก็บได้แล้วทั้ง2ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวจระเข้แล้วก็เครื่องบินนะ พี่ก็เลยออกเซิร์ฟโคตรไวเลยทุกคน ออกเซิร์ฟด้วยความเร็วแสงนะครับ เข้าเซิร์ฟพี่ชายไปด้วยความรวดเร็วครับ แล้วก็รีบเอาเจ้าตัวทาปิทาโก้เนี่ยไปใส่ตู้ craft นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวมันเหลือประมาณ 400,000 ครับทุกคนนี่ 400,000 กว่านะ นี่เลยจระเข้ที่เราตามหานะ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ตัวนี้เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะได้ยากสุดนะ เพราะว่ามันต้องสุ่มดวงเอานะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ครับผมเครื่องบินนะ3ตัวสุดท้ายครับที่เราต้องการนะ พี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะ เอาไปใส่เลยครับ นี่ เรียบร้อยเหลือ 300,000 นะทุกคนทำการ spawn ยังไงไหนขอดูหน้าดูหนวดหน่อยซิตัวที่หายากมากๆนะครับ จักรยานทาโก้ โอ้โหโคตรสวยทุกคนดูดิ แต่เสียดายนะตอนที่พี่ spawn ตอนนั้นนะครับ พี่ลืมไปว่าน่าจะต้องรออีเวนต์นะ คือพี่รีบไงมันเหลือแค่ 300,000 นะทุกคนดูดิเหลือ 330,000 อ่ะ หลังจากที่ได้มาเสร็จนะครับ พี่ก็คุยกับพี่ชายแล้วว่าเราจะเลี้ยงค่าสถานะตัวนี้ให้มันติดค่าสถานะเยอะๆครับ พี่ก็ทำการนี่เลย ให้มันเดินบนไปบนมานะครับ2บ้านนะไม่ว่าจะเป็นบ้านพี่ชายแล้วก็บ้านพี่นะ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นครับทุกคนมาดูจังหวะนี้กันครับ อันนี้คือพี่จังหวะกดกลับนะ นี่กดกลับตอนนี้เลยปุ๊บ สิ่งที่ซวยที่สุดคือตังของพี่ชายพี่หมดครับทุกคน นี่เขาบอกว่ากดไม่ได้ ตอนแรกนึกว่าบั๊กนะ ที่ไหนได้ตังหมดครับเรียบร้อย
และสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UG Phone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับ ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย PPP123 เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด 24 ชั่วโมงก็แอปนี้เลย UG Phone ลิงก์อยู่ใต้ description
ภารกิจของเราเนี่ยก็สำเร็จนะครับ วันนี้ก็มีพี่ชายช่วยนะมันถึงสำเร็จนะทุกคน ก็นี่เลยตัวที่ได้มาก็เยอะพอสมควรครับ นี่ได้พวกนี้มาด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกตาลาเล่พวกอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ตัวที่เด็ดเลยครับมันอยู่ตัวข้างบนนี้เลยทุกคนนี่ จะเป็น secret นะครับนี่ตัวนี้เลย พี่เลี้ยง buff ค่าสถานะมาแค่ค่าเดียวนะ เสียดายนะครับที่ตังของพี่ชายพี่เนี่ยมันหมดนะ ก็เลยได้แค่ค่าสถานะเดียวนะครับ ผลิตอยู่ที่ 57M ต่อวินะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะทุกคนมีแค่1ล้านคนเท่านั้นนะครับที่สามารถครอบครองมันได้เนาะนี่เพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปนะว่าเป็นตัว limited นะทุกคน พี่ขอเรียกว่าจักรยานทาโก้แล้วกันนะทุกคนโคตรเท่ครับนี่ บอกเลยว่าของ rare นะ พี่คิดว่าน่าจะ rare กว่าพวกมังกรอีกนะ เพราะว่ามังกรเนี่ยยังเป็นหาได้นะครับ พวกช้าง OG เนี่ยยังหาได้นะ แต่ไอตัวนี้เนี่ยไม่สามารถหาได้แล้วครับ มีแค่1ล้านคนเท่านั้นที่ได้มันมา ก็สำหรับการหาเจ้าตัว limited ตัวนี้นะทุกคนก็คือทาโก้ขี่จักรยานก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามพี่ๆด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ พี่จะแจกเจ้าตัว secret ในบ้านพี่เนี่ย1ตัวนะครับผม สุ่มแจกนะทุกคน เม้นชื่อไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย